แล้วก็เป็นป้ายอีกแล้วสินะป้ายนั่นแหละเป็นป้ายอัปมงคลที่สุดเลยซึ่งไม่อยากเจอแต่เจอแล้วก็ทำไงล่ะเจอแล้วก็ต้องเดินทางไงทางนู้นโอเคเยี่ยมมากห้าร้อยคุณคุณนะหมู่บ้านแถบนู้นอะแต่ขอแวะแถบนู้นหนึ่งเอาเครื่องฮิวกับเครื่อง พี ซี แบบเรามีโปรเจกต์ใหญ่อยู่เหมือนกันต้องใช้เครื่อง พี ซี จำนวนมหาศาลเลยโปรเจกต์ใหญ่นี้เครื่องบินอยู่ไหนเครื่องบินป้าย แล้วก็เจอ พี ซี อีกแล้วไงแต่มันก็ลงพื้นแล้วป่ะนี่แถวนี้แหละอุ้ยแถวนั้นก็หมู่บ้านพอดีด้วยต้องแวะอยู่แล้วนั้นแวะตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ โอ้โห จริงปะเนี่ยนี่แน่เคลียร์ของตีติดสายฟ้าเรานี่คือแบบมันตีใส่เราแล้วเราแบบสะท้อน damage เป็นสายฟ้านี่คือติดบ่อยมากตอนแรกนึกว่ามันติดแบบงองแงงแงงอ่ะที่ไหนได้ติดดีมากเลยนะเป้าหมายหลัก waystone เป้าหมายรองคือกาแฟเป้าหมายรองลงมาก็คือของอยากได้ดาบใหม่อะดาบนี้จะพังแล้วไม่ใช่แล้วหรอกนั่นไหน waystone นั่นไง waystone waystone ล้นแน่นอนอ่ะตั้งแต่การเดินทางครั้งเนี้ยแล้วไม่มีกล่องอะไรเลยเหรอมีแค่ waystone จริงอ่ะเป็นหมู่บ้านที่ไร้ประโยชน์สิ้นดีโอเคหมู่บ้านนี้มันไร้ประโยชน์มากเลยไปต่อที่นี่ตัวอะไรเกิดวะที่นี่ ซามูลอตตัวอะไรซามูลอตหมู่บ้านนี้สองร้อยอ๋อหมู่บ้านนั้นอ๋อแสดงว่าหมู่บ้านมันก็ไม่ได้โอเคมันมีหลายหมู่บ้านอ่ะอู้ตรงนู้นก็มีนู่นอีก <laughs> แวะแล้วแวะอีกแวะอยู่แวะต่อข้างบนนี้มีมี waystone ใช่ไหมไม่รู้ว่ามีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมอ่ะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะข้างบนนี้ไม่มี waystone รอบนี้ดับดวงตาเหอะดวงตาแห่ง jungle นี่ไงเจอแล้วจะได้หมดหน้าที่กับ jungle ฮีท drop พระเจ้าต้องหาต่ออีกสินะ <laughs> ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ต้องหาต่ออีกสินะมันจะมีกล่องซ่อนปะโอ้ยมีกล่องซ่อนจริงด้วยอ้าวนี่ไงโอ้โหดีไปมันมีกล่องซ่อนแล้วมันอยู่ตรงนี้เลยต่อไปกุญแจ desert ต่อทะเลทรายพื้นที่นี้ก็แปลกเทพอะไรเกิดอ่ะโอเวนนัสเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคของดีปะของดีหรือเปล่าเมล็ดโกโก้ melon seed อย่างน้อยก็มีอาหารให้อ่ะเฮ้ยแต่กล่องบานเลยอาจจะมีของดีก็ได้นะแล้วของก็เริ่มเต็มไปด้วยล่าสุดหนทางอีกยาวไกลการเดินทางครั้งนี้ยาวๆอันนี้คืออะไรอีกอะสงสัยอะสงสัยจริงอุ้ยมันดูแบบเท่ๆว้าวสู้ อ้าวต้องคลิกขวาเหรออุ้ยไม่ต้องคลิกขวาสู้ได้เลยเยี่ยมมากๆขอบพระคุณมี candy ด้วยอู้หูยมีอีกแสดงว่ามีต้องมีกล่องหลอกนี่ไงมีกล่องหลอกจริงด้วยไม่รู้ว่าเงินทำอะไรได้แต่ก็ต้องค่ายหมดก่อนอุ้ยอันนี้ไม่หลอกว่ะหมดแล้วเหรออืมหมดแล้วว่ะเสียดายจัง ห้าพัน ห้าพัน กับการแวะอยู่เงี้ยแวะฟาร์มของไปเรื่อยไม่ไกลไม่ไกลหมู่บ้านพิเศษอีกแล้วสินะที่มันจะมีแต่บอลแน่ๆเฮ้ยแต่สวยมากว้าวย้ายบ้านไหมแล้วปัดได้ถึงวันย้ายบ้านมากเลยนะมันควรย้ายบ้านมากๆอ่ะย้ายย้ายย้าย <laughs> ย้ายย้ายย้ายมันมีกล่องอีกเหรอว้าวย้ายจบโอ้ my god นี่มันมาหาหมู่บ้านเลยนี่ว่าเดี๋ยวค่อยกลับมาสำรวจแล้วกันนะถ้าสำรวจก็น่าจะใช้เวลาสักสิบนาทีได้มันดูเป็นวัฒนธรรมหมู่บ้านที่ดีมากๆเลยสองหมู่บ้านเนี่ยดักไลเกิดที่นี่ด้วย ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง จิราชิ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง สามหมู่บ้านติดกันอะเนี่ยเรียงกันเลยอะสามหมู่บ้านเรียงสามหมู่บ้านเลยเฮ้ยเดี๋ยวนะ สุดท้ายเราต้องหาแผนที่ไอ้ที่นั่นอีกนี่ว่าเราต้องหาแผนที่เพราะว่าลูกตาบางอันอะต้องหากล่องสมบัติอะแผนที่ดีอีสแผนที่แผนที่นี่ไงล่ะไปเลยถึงเวลาหาสมบัติแล้ววะนี่ไงนี่ไงลงลงลงอยู่แค่นี้เองไม่รู้จะขุดนานแค่ไหนอะไหนกาแฟจะได้ดำน้ำยาวๆขุดยาวๆเลยกาแฟสองอันอะสองนาทีอะ พร้อมลุยขุดยาวๆมันชี้ว่าอยู่ข้างหน้านี้แน่ๆมาขุดกวดกันแล้วกัน นี่ไงเจอแล้วโอ้โหดวงตาอู้ my god มันมีดวงตาต้องหาต่อต้องหาในน้ำอีกบอกเลยว่าหลายภารกิจมากหามาตั้งนานได้มาเพิ่มมาหนึ่งอัน ที่ <laughs> เหลือมันไม่ drop อ่ะมันไม่ยอม drop ให้ง่ายๆเลยเราไปแถบนู้นไปของจริง speed boost และไม่มีการแวะแต่อย่างใดของเราอู้ฟู่กันไปแล้วไปไปไปมีกล่องไหมที่เนี้ยมีว่ะ มีกล่องว่ะนี่ไงเฮ้ยแค่นี้เองต้องลองไปดูขอให้อยู่บนบกขอให้ครั้งนี้เจอลูกตาใต้น้ำที่เธอที่เกียจแวะแล้วหุ้ยอยู่บนบกว่ะใช่ไหมขอบพระคุณที่อยู่บนบกมาเริ่มเลยรูทอย่างไวแค่ขุดไม่ให้น้ำมันทะลักเข้ามาก็พอละถึงจะลึกแค่ไหนก็ตามแต่ ขุดง่ายมากอะที่นี่แหละที่นี่แหละไม่มีพลาด นี่ไงไหนลูกตา <laughs> ไม่เจอลูกตาจริงลาก่อนแผนที่นี้ไว้เจอกันแผนที่ต่อไป แน่ๆนั่นคือหมู่บ้านลอยฟ้าที่เขาล่ำลือกันสินะถึงปฏิบัติการบินขึ้นไปข้างบนนั่นแหละต้อง standby ดีๆหน่อยไม่งั้นเดี๋ยวเลยตอนนี้กำลังวนขึ้นอย่างสวยงามอยู่นะไม่มีปัญหาอะไรลงจอดไปเท่ๆหน่อย เยี่ยมสวยงามขึ้นได้แบบไม่มีปัญหา ไม่จะมีอะไรดีๆบนนี้ที่นี่ก็ปกติดีนะมีกล่องอะไรไหมของมันมีอะไรไหมอะไร้ประโยชน์มีชั้นบนว่ะยังไม่จบยังไม่จบชั้นบนก็ไร้ประโยชน์ร้านค้านี้ให้อะไรหินกายล่างไม่ไม่มาหลายร้านมากมีแค่ดีสุดที่ตอนนี้ที่เห็นเลยนะก็คือ candy เอา diamond แลก candy ซึ่งดีมากๆเลยนั่นไงพีระมิดโอเคขอดวงตา ปรี๊ดเลย ขอดวงตาสักทีหนึ่งว้าว Voice of God สักอย่างหนึ่งนี่ไงดวงตาได้แล้วโอเคเสร็จอีกภารกิจหนึ่งหนทางอีกยาวไกลมากเลยไม่ใช่ว่าดวงตานี่อันสุดท้ายนะมันยังมีอีกเยอะเลยที่จริงมันมีดวงตาหนึ่งกันนะมันต้องหาของไอ้เนี่ย witch people อะไรสักอย่างเนี่ยซึ่งโอ้โห ไม่ยากไม่ยาก Eye of Ender ไม่ยากที่ยากคือเนี่ยต้องไปฆ่าพวก witch มันต้องไปสถานที่ของมันอะมีแต่เขตภูเขาทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นอยู่บนภูเขาไว้ห้ามล่วงไปข้างล่างเด็ดขาดเดี๋ยวเดินทางยากขี้เกียจปีนภูเขาอยู่จุดสูงไว้เท่านั้นดีที่สุดเดินทางมาขนาดนี้เทพก็ยังไม่เกิดแม้แต่แอเดียวอาจจะเป็นพื้นที่ที่ไม่มีเทพเกิดไม่มีก็แย่และดักไลหุ้ย legendary เกิดพระเจ้าตั้งแต่เล่นมาจะได้จับเทพของแท้แล้วเหรออู้น้ำตาจะไหลจริงๆเลยนะไม่เคยภูมิใจขนาดนี้มาก่อน <laughs> เศร้าจริงตั้งแต่เล่นมา ถูกตัวปะเนี่ยเวลยี่สิบสี่พี่ว่าบอลสามชุดน่าจะเอาแกอยู่นะเป็นเทพที่แบบเทพแน่นอนอะใน map มันก็บอกอยู่อะแต่ว่าเวลยี่สิบสี่เนี่ยนะเราต้องการเทพที่เวลเยอะๆอะน่าเข้าใจใช่ไหมอะตีเถอะฉันตีแกไม่ได้อะถ้าฉันตีแกแกตายแน่แกไม่รอดหรอกหกลูกผ่านไปไม่มีวิวแววทำไมมาแกไม่เวลห้าสิบหรือว่าเจ็ดสิบสักหน่อยล่ะมันกำลังดีเลยนะแต่นี่เวลยี่สิบสี่ลงมาจากไหนเนี่ยดีนะที่มีซอมบี้ที่แบบไม่มายุ่งกับเราพระเจ้าไม่ติดสักทีนี่คือนานมากแล้วนะสักพักหนึ่งเลย <laughs> ไม่ไม่ติดสักทีนะมันเหลือเด้งทีเดียวมันเหลือติ้งแบบติ้งทีเดียวได้เลยแต่มันไม่ได้มันแค่ติ้งเดียวแบบติ้งรอบไทยอ่ะได้เลย หนึ่งปีผ่านไปกับการจับเทพตัวนี้ไม่หลุด <laughs> ไม่ใช่ไม่หลุดไม่ติดจะหลับแล้วนะนี่ไม่ใช่การคีโมแต่อย่างใดมันจับนานมากเข้าสู่เธอที่สามสิบเจ็ดก็ยังจับไม่ติด ติดที please อ๋อพระเจ้าสี่สิบเอ็ด turn แล้วเริ่มวันๆมันจะไม่ติด turn ที่สี่สิบเจ็ดแล้วไม่นะพระเจ้าเดี๋ยวบอกนะมันจับไม่ติดจริงๆอ่ะติดพีทเดี๋ยวปั้นเลยเนี่ยทะลุเวลเจ็ดสิบแน่นอนอ่ะเอ่อ จะบอกว่ามาละ <laughs> คือเน็ตดับตอนที่แบบกำลังอัดอยู่แล้วเน็ตดับตอนที่จับเทพได้พอดีเอาเป็นว่าตอนนี้จับเทพได้แล้วงั้นเดี๋ยวเราจะทำการปั๊มเวลมันดีกว่าอยากให้มันเวลสักสูงๆไปเลยไม่รู้ว่าเวลเท่าไหร่เหมือนกันนะแต่เอา diamond ทั้งหมดมายัดให้หมดเลยออกมารับแคนดี้ไปนายเป็นตัวแรกเลยเนี่ยเวลสามสามเอาเจ็ดสิบไว้ก่อนเผื่อจะมีเทพตัวอื่นแต่ฉันล็อกเจ็ดสิบไปที่นายก่อน โอเคฮิวเรียบร้อยเท่านี้แหละไป เราออกเดินทางต่อดีกว่าภารกิจเรายังไม่เสร็จยังเหลืออีกเยอะเลย สรุปก่อนดีกว่าลูกตาเราตอนเนี้ยเราได้มาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกลูกแล้วครึ่งทางและอีกหกลูกเท่านั้นตอนนี้ได้เทพแท้งมาหนึ่งตัวเวลเจ็ดสิบถ้าเจอเทพต่อไปน่าจะจับได้ง่ายๆทางไหนต่อนะเราลืมไปเนี่ยทางนู้น สองพัน เยี่ยมวิ่งยาวๆหุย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 ที่นี่ที่นี่เราก็ต้องมาแม่มดเหมือนกันเดี๋ยวเวลาบูแล้วว่ะแสดงว่าเราเจอดวงดีมากเจอสองที่เลยขอวางเวโตไว้ตรงนี้แล้วกันนะเพื่อเกิดเหตุฉุกเฉินน่ะมา ตายหมดโอเค เยี่ยมสุดยอดมากๆไม่รู้ว่า drop จากนั่นหรือว่า drop จากกล่องเอาเป็นว่าฆ่าหมดก่อนลูกตาแมงมุมที่ว่าผมไม่แน่ใจว่าแบบมันหาจากไหนอะฆ่าเหรอแม่มดหรือว่า drop จากกล่องสองอย่างโอ้โห จริงปะเนี่ย โอ้โหแมงมุมแบบเยอะมากอะไอ้ spawn แมงมุมทำเป็น spawn แมงมุมได้เหมือนกันนะแต่ไม่ไม่เอาแล้วอยู่ในนี้ก็สินะบัดดี้ โอ้โหพื้นที่บ้านแกแบบอะไรก็ไม่รู้อะเยอะแยะไปหมดเลยเข้ามาให้หมด ไม่ให้เหลือแม้แต่ตัวเดียว ฆ่ามัน ให้หมดเลย เยอะจังเลยอะ สัมผัสได้ว่าเราจะตายแปลกๆว่ะ สัมผัสได้จริงสัมผัสได้จริงขอเวลานอกขอเวลานอกมัน drop ของมาบ้างไหมนี่ไงใช่ได้ได้แล้วถ้างั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรละเหลือแค่เราต้องเคลียร์ที่นี่ loot ของให้หมดก็พอตายซะให้หมดอีกตัว ในของมีกล่องอะไรไหม mending <laughs> พระเจ้าหา mending ได้ทีอย่างน้อยดาบเราไม่ต้องห่วงทีหนึ่งแล้วใส่ให้ดาบก่อนเลยเหมือนจะหมดแล้วจริงๆแหละหมดแล้วแน่นะอืมหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วได้ mending มาแจ๋วจะว่าไปเราลืมอีกดวงตาหนึ่งเหมือนกันนะที่เรานึกได้พวกพิวไงเอาเชอร์พิวลูกพิวเอ๊ะพิวเอาโพสนี่พิวเอาโพสไปโอ้โหไอ้บ้านของพวกมันนี่ว่า ใช่ที่ที่เราจะไปหาไหมไม่น่าใช่หรอกเอออีกตั้งสองพันนะแต่ที่นี่มี drop ไหมถ้า drop มีก็ดีนะถ้ามี drop ก็ดี ตายให้หมด อย่าให้เหลือยังมีอีกเหรอมันก็ตายซะข้างบนนี้มีอะไรใหม่โอ้โหไอตัวนี้ตีแรงตัวนี้ตีแรงห้ามประมาทเกิดโรคสงสัยข้างบนมีอะไรปะมีจริงๆด้วยห้องแอบโถเอ้ยตายซะเจ้าแม่มดยังมีอีกเหรอ มันมีไอ้นี่ต่อขึ้นไปอ่ะ ต้องลองดูเฮ้ยมีจริงด้วยแล้วสุดท้ายแล้วโอ้ ตายแน่เลยว่ะสัมผัสได้สัมผัสได้ขอระยะเวลาอู้ drop ของการตายโอ้ข้างบนนี้เป็นตัวบอสข้างบนหลังจากนี้คงไม่มีอะไรของแท้เออไม่มีแล้วนี่หลังคาแล้วทางเราไปทางนู้นต่อเฮ้ยตรงนั้นที่โล่งมากโอ้ที่นี่เทพเกิดทั้งสามตัวจิราชิมันหลายตัวเลยนี่หว่านี่มันดินแดน เอฟ เค เทพชัดๆมาว่าไหนแล้วกันที่นี่คือเทพนะโอ้โหอันนั้นเกิดอย่างเทพเลยประตูนรกเกิดแบบเทพมากๆดินแดนซากุระเทพอะไรเกิดเนี่ยอู้มันก็มีเยอะนะเยอะกว่าบ้านเราอะ <laughs> เยอะกว่าบ้านเราอะบ้านเราดูไร้ประโยชน์มากเลยยืนที่ไหนไม่ยืนยืนที่แบบเทพไม่มีเกิดสักตัวอู้ที่นี่สินะใช่ไหมใกล้ใช่ใช่ที่นี่ปะไม่เออใช่ว่ะใช่ว่ะใช่ว่ะนี่ไงข้างบนกล่องเนี่ยแหละนี่แน่ นี่แน่อุ้ยโปเกมอนเราไม่ได้จะตีแกเชื่อป่ะว่าโปเกมอนน่ากลัวกว่าพวกนี้อย่าให้มันตีเราเด็ดขาดเลย แรงมากๆไปแล้วไปแล้วไม่อยากสู้ด้วยเราจะได้แค่ลูกตา drop เหยียบเยี่ยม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 อันนี้ดักกี้ใช่ไหมดูหมวกดู lucky มากๆเลเวลอิท looting อ๋อใส่หมวกแล้ว looting เพิ่มใส่เลยโอเคเราไปหาพวกพิวเหมือนเดิมนี่แหละแต่ทีเนี้ยอาจจะหนักหนาสาหัสหน่อยคือหลังจากเนี้ยพูดจริงๆเลยเป็นดวงตาที่แบบเริ่มยากขึ้นทุกขั้นตอนแล้วจริงๆถึงจะยากยังไงเราก็ยังไม่ลืมเป้าหมายเรารู้ทั้งหมดทุกอย่างที่ขวางหน้าเริ่ม speedrun นักล่าดวงตาแบบช่ำชองไร้การแวะแต่อย่างใดเราจะไม่มีการแวะอีกต่อไปเราจะไม่ควรแวะอีกแล้วแต่นี่ต้องแวะจริงของดีขนาดนี้เราจะมีเหล็กใช้มหาศาลแน่ๆที่เนี่ยอีกหกสิบแถวนี้เหรอนั่นไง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 ใน map เห็นละนี่ไง อืมแต่เจที่เราคุ้นเคยโอ้อือหือบอกแล้วตีแรงมากอ่ะเยี่ยมเยี่ยมอ้อทีเดียวตายเลยทีเดียวโปเกมอนฉันตายเลยหยุดเลยทีเดียวโปเกมอนฉันตายเลยนะสิ้นแห่ไปเลยนะมันตีแรงขนาดนั้นอ่ะโอ้ชโอ้ชได้ อือหือตอนนี้โอเคหมดยังอ่ะยังยังยัง โดนปิดมัน ปิดมัน เดียมสองตัวนี่สองทิศทางดูได้แกจัดกันยังไงนี่กล่องนี้แหละไม่รู้จะติดไอ้ไม่รู้จะได้ลูกตาไหมแต่ว่าขอเคลียร์ก่อนโอเค ตายอย่าอัญเชิญออกมาเรียบร้อยลูกตาไม่มีลูกตาจริงอ่ะไม่มีลูกตาว่ะแต่กล่องข้างล่างอ่ะเยอะไปลงไปกล่องข้างล่างต่อที่นี่มีทั้งแร่มีทั้งอะไรเยอะแยะแน่นอนเราลุยที่เนี่ย โอ้โหแรงมากตัวขวานขวานแรงมาก อืมเอาลูกน้องลุมเลยมาทั้งหมดแหละพร้อมช่วยกันสู้จะได้บู๊แบบง่ายๆหน่อยห้องนี้มีพวกนี้ไงล่ะฝากด้วยแต่เราเคยลงที่นี่มาครั้งหนึ่งแล้วนะแต่ดอกลูกไอ้ไอ้ลูกตาไม่ drop อะครั้งที่แล้วอะครั้งนี้ก็ไม่น่าจะ drop เหมือนกันไม่ได้อวยนะแต่ไม่ drop จริงเพราะนั้นขึ้นบนเลยที่นี่เคลียร์แล้วก็ไม่มีลูกตาที่คาดไว้เราว่าจะเอาอะไรมานะเมื่อกี้คิดในหัวว่าจะเอาอะไรมาสักอย่างหนึ่งอะอ๋อรู้แล้วเก็บที่ที่กันหนึ่งโอเคไปลุยต่อแบบไวๆมาเข้าอยู่ไหนนี่ไงอุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้มากใกล้มากใกล้มากตายซะอุ้ยอุ้ยไอตัวขวานโอ้โหตัวขวานหยุดหยุดหยุดตัวขวานนี่โอ้โหสุดแล้วให้ตัวขวานสองตัวเหรอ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 ใจเย็นนะสามตัวอีกทีหนึ่งเราตายอีกทีหนึ่งเราตายโอเครอดไม่ตายไม่ตายอืชอืชโอเคว่าไป quest เรามีอะไรเสร็จบ้างแล้วอะ โอ้หลักๆก็ได้แค่เวลฮะข้างบนมีอะไรข้างบนไล่เวทอยู่ ตายซะอีแกอีแกอีแกโปเกมอนลุย <laughs> อย่าบอกนะว่ามันถามจริงมันตบไม่ได้เหรอโอเคโอเคโอเค เดินช้าจังเลยนะโปเกมอนฉันเนี่ยโอ้โห อาหารมาเดี๋ยวกันตายเดี๋ยวกันตายลูกตาไม่ drop ว่ะได้เวลาลุยข้างล่างต่อละ speedrun เอ้ยมีเครื่องกล้องเหรอ <gasps> มีสองกล่องแสดงว่ารอบที่แล้วเราก็ลืมมีกล่องหนึ่งอะสิไปลงลุยข้างล่างต่อ speedrun เคลียร์สุดๆอะดันที่เนี่ยสังเกตนะรู้สึกเหมือนลูกตามันไม่ได้ drop แค่ข้างล่างมันมัน drop น่าจะ drop แค่ข้างบนแต่ก็เหมือน loot อะเหมือนลงมา loot ของอะหลักๆกับบ้านไปคิวโปเกมอนแล้วก็เอาอาหารมาอาหารหมดเกลี้ยงเลยมีแลกเพชรบ้างไหมอะเหมือนเคยเห็นว่ามีแลกเพชรแต่เราไม่ได้แลกมาเราไปหา ดี เอ็น ก่อนไหมเพื่อแบบ ดี เอ็น มันแบบมันมีลูกตาอยู่แล้วบ้างบางอันเราจะได้ไม่จำเป็นต้องหาอย่างนั้นดีกว่าที่ขวาอ๋อทางนู้นสินะได้เลยโยนใหม่แล้วกันมันไม่น่าจะแตกหรอกกลางน้ำชัวร์ป้าบแถวนี้แหละแม่งเผื่อก็ทำนี้แหละเอ๊ะทำไมในแบบไม่เห็นมีวะต้องลงลึกกว่านี้แน่ๆเฮ้ยแต่ตรงนั้นมันก็แปลกตรงนี้ก็แปลกตรงนี้ก็แปลกไปดูตรงนั้นก่อนแล้วกันตรงนั้นแปลกกว่าเจอแล้วจิ้วสวัสดีครับแล้วนี่ที่ไหนก่อนอู้สวยจังเลยหน้าที่เนี่ยคอยว่าแล้วกันปุ๊บโป๊ะเชเยี่ยมเหลือสองอันน่ะเลือกอันที่สองอันที่ง่ายที่สุด Wither เอย enchant เอยเนี่ย enchant น่ะก็แค่ถอดสมองนั่ง enchant ไปก็ได้ใช่ปะล่ะ Wither ก็ฆ่า Wither ขอลอง enchant ก่อนเลยถอดสมองนั่ง enchant มันอาจจะ drop ลองดูลองดูลองดูคือ lapis มันเราได้จน lapis ขนาดนั้นเลยเหรอเรา enchant เกลี้ยงเลยเหรอจริงปะเนี่ยไม่เชื่อหรอกไม่เชื่อไม่เชื่อมันมี lapis เหลือสักหน่อยไหม <laughs> ขี้เกียจลงไปขุดแล้วเนี่ยไม่มี lapis เลยต้องไปหาทำอีกแล้วเนี่ย เอาเป็น Wither ก่อนแล้วกันเนาะ ไปเราไปฆ่า Wither ก่อนดีกว่าจะต้องให้ drop หัวอีกนั่งฟาร์ม Wither skeleton ยาวๆเออเออหัวกระดูกอยู่ไหนอืมอืม drop หัวยังไม่ drop หัวอยู่ไหน Wither เกิดที่ไหนง่ายสุดก็ในปราสาทนี่แหละใช่ไหมใช่ไปไหนไม่ได้หรอกปราสาทง่ายสุดแล้วแล้วเมื่อไหร่จะ drop หัวถอดสมองวิ่งไปเดี๋ยวมันก็ drop เองแหละแต่ฆ่า Wither ได้แล้วมันก็ต้อง drop รอลุ้น drop อีกอะซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะซึ่งน่าจะ drop วิ่งมั่วแล้วตอนเนี้ยน่าชักชาติกว่านะก็จะ drop วิ่งถือ <laughs> วิ่งถือดาบไล่ฟาดเดี๋ยวตอนเนี้ยเกิดมาทีเถอะเราไปหา undead ไหมลอง warp ที่ทะเลทรายสักที่หนึ่งอะเออลอง warp ดีกว่ามาม้า undead อะที่ว่าน่าจะง่ายขอม้ากระดูกเกิดอะแต่จริงๆม้ากระดูกมันไม่ได้เกิดง่ายๆเลยนะมันเกิดยากเหมือนกันนะไม่เห็นเกิดเลยม้ากระดูกเราไปฆ่า Wither จะดีมั้งเนี่ยว่าไปเรานั่งคิดอยู่มันก็โดนทั้งคู่เลยดีกว่าอีกตัวหนึ่งรอม้ากระดูกเกิดอีกตัวหนึ่งรอ skeleton Wither drop หัวหรือเราจะไปบุก guardian ล่ะบุก guardian ก็น่าจะไวกว่าว่า